อันนี้เป็น <coughs> เขาเรียกว่า เราทอดหมูไปแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทอดกระเทียม กระเทียมจีนบุบ นะ แล้วก็ นำมา ขยำกับเกลือ ครึ่งช้อน เสร็จเรียบร้อย เรานำแป้งทอดกรอบ มาโรยแล้วก็คลุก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  ให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยตั้งกระทะ ให้น้ำมันเดือด แล้ว เบาไฟกลาง จนถึงค่อนข้างอ่อน แล้วเราก็เอากระเทียม ที่เราคลุกกับแป้งทอดกรอบไว้แล้ว ใส่ลงไป ทอด อันนี้เป็นเคล็ดลับ ทำให้กระเทียมเนี่ย เหลืองกรอบ แล้วเราจะเสิร์ฟพร้อมกับ หมูนุ่ม หมูนุ่มที่เราหมัก และเราทอดไว้เมื่อกี้ นะครับ สูตรนี้ การทอดกระเทียมเนี่ย วิธีการทำแบบนี้มันจะดีตรงที่ว่า เราจะบังคับกระเทียมให้สุกเหลืองแล้วก็กรอบได้ โดยที่จะไม่เกี่ยวกับหมู เราแยกกันเลย แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบเผ็ด ก็เอาพริกแห้งมา เอาไปแช่น้ำแป๊บหนึ่งสัก1 นาที แล้วก็เอามา คลุกคลุกกับแป้งทอดกรอบ ลงไปทอดในน้ำมัน แล้วก็ ให้กรอบๆเสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟพร้อมกับหมู ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็กิน พริกไปด้วย ขอบอกเลยว่าเรื่องสูตรนี้สุดยอด จริงๆสูตรนี้สุดยอดจริงๆเดี๋ยววันหลังมีอีกหลายเมนูที่จะ มานำเสนอ ในลักษณะการทอด แบบนี้นะ เป็นสูตรพิเศษทอดอย่างไร เอาเมนูไหนมาทำหรือว่าจะเป็นเมนูที่ผัด อะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ครับ กับ ช่วง พี่หนวดเข้าครัวพี่หนวด Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ เราจะทอดจนกว่า กระเทียมเนี่ยเหลือง แล้วจะกรอบ แล้วเดี๋ยวเรา เอาขึ้นมา พักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ หมูทอด หมูนุ่ม สูตรที่ ทำกินก็อร่อยทำขายก็รวย สูตรของพี่หนวด ฝากกดติดตามพี่หนวด Channel ด้วยนะครับ